นะครับวันนี้เดี๋ยวเราจะพาน้องชมพู่นะครับ เก็บขยะไปใส่ถัง เก็บขวดไปใส่ถังขยะนะครับผม ชมพู่เก็บ เก็บลูก เก็บมา ขวดแรกไปแล้วนะครับผมจะเข้าหรือเปล่า นะครับไปเฮ้อ เก็บใส่เลย เอาใส่รูลูกใส่ใส่เลย ใส่มวยฮะ ไหนใส่เลยใส่ใส่ตรงใส่คอยมา ถอย ใส่ไปมา ใส่ไปลูกใส่ไปเฮ้อ ใส่ไปเข้าปะลงใส่ดิมาโอเค ใส่ นะครับขวดแรกเข้าแล้วถอยมามามา มาแล้วมา อันนี้ขวดที่สองอ่ะเก็บลูกเก็บชมพู่ เก็บมามาเบนมา มา เบนมา เบนมา มา อ่ะใส่ไปใส่ใส่ถังขยะลูก ใส่ดิมวยไปเคาะทำไมเสาใส่ใส่ ใส่ลงโอ้เก่งมากมาลูกมา มาลูกมาชมพู่ อ่ะถอยมาเว้นมาอีกขวดหนึ่งนะอีกขวดหนึ่งเร็วไป ไปลูก เก็บเร็ว มามามาเว้นมา ไปใส่เลยลูกไปเฮ้ย นี่นะครับเก็บขยะใส่ถังขยะรูเล็กๆนะครับใส่ลูกใส่ มวยฮะ ใส่ดิใส่ใส่คอยมา ใส่มานี่มามาใส่มาเก็บไหม ไม่เข้าเนี่ยไม่เข้าเร็วเก็บ เก็บมวย เก็บใส่ เอาตกแล้วเก็บลูก ใส่ ใส่ดิ ใส่ดิใส่ใส่ใส่ไป โอเค เคาะด้วยเคาะด้วย ไหนเคาะถังขยะด้วยเคาะเคาะ อย่าออกมานะขวด หันมานี่ก่อนมามามา มาเว้นมาเว้นมา มา มาลูกชมพู่ ขอบคุณค่าที่สวย ไหนย่อขาที่สวย ครับเก่งมากเลย